สวัสดีครับพบกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้สัญจรนะครับแล้วก็ครูพิติคมสันอุ่นเจริญนะครับวันนี้ครูพิตินะครับสัญจรมาที่โรงเรียน จังหวัด นะครับวันนี้ครูวิตินะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเทคนิคดีๆนะครับในวิชา TGAT สองนะครับหรือความถนัดทั่วไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะจ๊ะนะครับวันนี้เราจะมาต่อกับครั้งที่แล้วนะน้องๆนะนะครับน้องๆที่ยังไม่มีเอกสารที่เรียนทางบ้านนะอย่าลืมดาวน์โหลดกันด้วยเด้อนะครับใน ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นะครับตามลิงก์ตรงนี้นะครับไปดาวน์โหลดกันก่อนเด้อใครที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมแล้วที่จะตะลุยกันต่อนะครับในเนื้อหาสาระและก็ทริคการทำข้อสอบ TGAT สองของพี่ตีเนี่ยนะครับพร้อมแล้วเปิดเอกสารได้เลยวันนี้เราจะขึ้นในเรื่องของแน่เลยแน่เลยทักษะการใช้ภาษาแต่เป็นหัวข้อการอ่านนะครับการอ่านนะครับเด็กๆจ๋าขออนุญาตใส่โลโก้ประจำหัวข้อก่อนนะฮะป้ายนี่เลยค่ะ ซึ่งโลโก้นี้คุณวิติออกแบบเองน้องๆชอบอะไรก็วาดไปเองเลยลูกนะใครไม่อยากชอบวาดเป็นเส้นโค้งแล้วก็จุดก็แล้วแต่เรานะฮะอาจจะแบบรูปหัวใจรูปดาวก็ตามสะดวกเลยค่ะที่รักนะฮะให้มันมีสีสันขึ้นมานะฮะเราอยากจะแบบว่า <clears throat> เกิดความสนใจนะครับในการเรียนในการเก็บไว้อ่านเพิ่มเติมก็วาดลงไป การอ่านครับเด็กๆลูก แค่ได้ยินการอ่านนี้ความคิดแรกวุบขึ้นมารู้สึกไงคะ <laughs> นี่คือยานอนหลับดีๆนี่เองครูตีคะนะคะเออไม่หรอกลูกเรื่องการอ่านของเราเนี่ยเขาเป็นหลักหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆมากๆของภาษาไทยไม่ว่าสนามสอบไหนก็ตามถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นภาษาไทยการอ่านมาแน่นอน นะครับแต่จุดอ่อนการอ่านคืออย่างที่บอกไปลูกมันง่วงอ่านไปแล้วเสียเวลามากครูตีขาง่วงเหลือเกินนะครับลองมาดูหลักการครูตีนิดนึงสิว่าการอ่านที่ช่วยให้เราอ่านได้เข้าใจรวดเร็วแม่นยำนะครับทำคะแนนได้แน่ๆต้องอ่านยังไงคะฟังให้ดี TGAT สองของเราการอ่านห้าข้อนะจ๊ะมีห้าข้อลูกนะเออและเหมือนเดิม ไม่ว่า part ไหนก็ตามการอ่านหรือการเขียนหรือว่าทางตัวเลขทางรูปภาพทุกข้อสี่สิบห้าวิเฉลี่ยสี่สิบห้าวิต่อหนึ่งข้อเหมือนเดิม